นี่คือ Deco X95 จาก TP-Link ครับ เป็น Mesh Wi-Fi Router ในตัวหลักเนี่ยเสียบไฟ เสียบ LAN แล้วก็วางไว้ในจุดที่ต้องการนะครับ ส่วนตัวที่ 2 หรือตัวลูกอื่นๆเนี่ยคุณสามารถนำไปวางจุดต่างๆของบ้านได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ ไม่ต้องเดินสายใดให้ยุ่งยากเสียบปลั๊กอย่างเดียวเท่านั้น และ Wi-Fi จะครอบคลุมทั่วบ้านจริงหรือเปล่า speed จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันครับสำหรับคนที่ยังซื้อดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย รับประกันศูนย์ไทยแท้ 100% ไปดูนะครับว่า Deco X95 จะเป็นอย่างไร
Deco X95 เป็น Mesh Wi-Fi 6 System บนมาตรฐานความแรงระดับ AX 7800 รองรับพื้นที่ใช้งานกว่า 6,100 ตารางฟุต และมีพอร์ต 2.5 กิกะบิตมาให้ใช้งาน สัญญาณ Wi-Fi ครอบคลุมแบบไร้รอยต่อด้วย AI Driven Mesh เขาบอกว่าไม่ว่าอยู่ตรงไหนของบ้านก็ใช้ Wi-Fi ได้ลื่นไหลครับ ไปลองดูกันเลยดีกว่า
ในยุคนี้นะครับเราก็คงจะเดินไปเดินมาในบ้านบ่อยนะครับ มาเดี๋ยวดูกันครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างครับกับ Deco X95 ตัวนี้ ขอ move มาแบบนี้นะฮะ นี่นะ เรามาดูการใช้งานกัน นี่ครับ นี่คือเกาะอยู่กับตัวของ Deco X95 ครับ คุณจะเห็นว่าผมสามารถปัดมาได้ลื่นๆเลย เห็นไหม นี่ลื่นๆแบบนี้เลยครับ และเดี๋ยวลองว่า Speed Test ณจุดๆนี้เนี่ยสัญญาณจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เราตั้งห่างเราเตอร์อยู่ประมาณสัก3 เมตรเห็นจะได้นะฮะ นี่ครับ speed ที่ได้นะ ประมาณ 700 กลางๆนะครับ หรือเรา move มาให้ไกลขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วลอง speed test ดูอีกครั้งหนึ่งนะว่าจะได้เท่าไหร่ครับ อันนี้จะมีกำแพงกั้นประมาณ 2 ชั้นนะ speed ที่ออกมาก็คือ ว้าว ไม่แน่ใจในกล้องเห็นไหมนะครับ ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่เท่าเดิมเลยครับ 700 กลางๆเหมือนกัน นี่คือชั้นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ move ไปอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้เราเรียกห้องนอนน้องเดซี่นะครับ speed ที่ได้ เรียกว่า ไม่ลดลงเลยอะ ขึ้น 800 แล้วนะครับห้องนี้ ว้าว นี่คือกำแพง 3 ชั้นนะ แล้วไกลประมาณสัก 7 เมตรแล้วนะครับ เนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูนะครับ ตัวหลักอะตอนแรกมันอยู่ห้องนู้นเลยนะ ดังนั้นสำหรับบ้านผมที่เป็นกำแพง Precast ที่หนานะครับ ในชั้นเดียวกันที่วางตัว main เนี่ย ผมจะได้ความเร็วเรียกว่า 700 บวกบวก แตะ 800 ในทุกห้องเลยแหละครับ สำหรับกรณีบ้านพักอาศัยทั่วไปก็มักจะวาง Deco ไว้ที่ชั้น 1 ตัวหนึ่งแล้วก็ชั้น 2 ตัวหนึ่งซึ่งตัว main เนี่ยเมื่อกี้เราอยู่ชั้น 2 ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวที่จะมาช่วยกระจายสัญญาณชั้น 1 นะครับ ก็เพียงแค่เสียบปลั๊ก แบบนี้ครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ จนไฟสัญญาณเป็นสีเขียวก็คือพร้อมใช้งาน เท่านี้ครับสัญญาณ Wi-Fi ก็จะครอบคลุมทั่วบ้านแล้ว ดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นสีขาวนะครับ ก็เป็นกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ แต่ตัวนี้จะมีขนาดที่สูงนิดนึง เทียบกับ S23 Ultra นะครับ จะเห็นว่ามันสูงกว่าอีกประมาณหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ดีด้วยดีไซน์ที่สวยงามนะครับ แล้วก็ดู seamless นะครับ ดูมินิมอลทำให้เวลาที่เราตั้งอยู่ในบ้านเนี่ย มันก็จะไม่ดูรบกวนสายตานะครับ ราวกับเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดู speed test นะครับว่าจะทำได้เท่าไหร่ ตอนนี้ไฟสัญญาณเป็นสีเขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา speed test กันว่าได้เท่าไหร่ครับ โดยเครื่องแรกเนี่ยจะเป็น Samsung Galaxy S23 Ultra นะครับ จับกับระบบของ Deco X95 Speed Test ที่ออกมาก็คือ ประมาณ 200 แล้วกัน ต่อไปจะลองกับตัว iPhone 14 Pro iPhone 14 Pro นะครับ จะได้มาที่ประมาณสัก 230 กว่าๆในการ test ครั้งนี้ ต่อไปเดี๋ยวผมลอง move ไปห้องอื่นนะครับ ว่า Wi-Fi มันจะครอบคลุมทั่วบ้านจริงหรือเปล่า ผม move มาส่วนของห้องครัวแล้วก็ห้องซักรีดนะ ก็เห็นปะ speed ก็ได้มา 200 กว่าๆเหมือนเดิม คือมันไปครอบคลุมทั่วบ้านจริงๆอะ นี่ที่ถ่ายจริงๆอยู่นู่นนู่นเลยนะครับ ที่เรานั่งกันอยู่ตรงนู่นอะเห็นปะ เนี่ยลื่นๆเลย
มาดูเทคโนโลยีล้ำๆกันบ้างครับ Deco X95 เป็น Tri-Band Mesh Wi-Fi 6 System รองรับอุปกรณ์ที่มาเกาะกว่า 200 device และขับเคลื่อนด้วย AI Driven Mesh ที่จะเลือก node ของ Deco ช่องสัญญาณของ Wi-Fi โดยมาพร้อมกับ 4 เสาสัญญาณแบบ High Gain และ 2 เสาสัญญาณแบบ Smart Antennas เบื้องหลังคือ Deco แต่ละ node เชื่อมต่อกันเป็น Backbone แบบ Tri-Bands พร้อมฟีเจอร์ Self Healing ลูกๆ node ของ Deco สามารถเปลี่ยนการเกาะอัตโนมัติ และกลับมาเชื่อมต่อได้แบบเดิม หากมีกรณีฉุกเฉิน ผู้ใช้ Wi-Fi อย่างเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เกาะ Wi-Fi ชื่อเดียวใช้ได้ทั่วบ้าน AI ของ Deco จะเลือกให้เองทุกอย่างครับ ว่าเกาะ Deco ตัวไหน ใช้ช่องสัญญาณไหนจึงจะเหมาะสมที่สุด ใช้งานได้แบบไร้รอยต่อ เดินไปมาระหว่างชั้นคอผ่าน Wi-Fi ก็ไม่หลุดครับ และมาพร้อมกับ Home Shield ระบบรักษาความปลอดภัยเครือข่ายในบ้านคุณ ป้องกันลูกๆเข้าสื่อไม่เหมาะสม จำกัดเวลานอนของลูกๆได้ จำกัดความเร็วแบนด์วิดต์การใช้งาน สร้าง report อย่างง่ายๆ และป้องกันเรื่องของไวรัสได้ครับ ใช้งานและบริหารจัดการ Deco ได้ง่ายๆด้วยแอปพลิเคชัน Deco รองรับทั้งหมด iOS และ Android รู้เลยครับว่าตอนนี้ Deco ตัวนั้นเกาะย่านไหนคลื่นไหนบ้าง Device แต่ละตัวใช้งานอยู่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ อยากบล็อกทำกรุ๊ปตั้ง policy ต่างๆ เปลี่ยน password Wi-Fi ก็ทำได้ในแอปพลิเคชันเลยครับ Deco X95 ยังมาพร้อมกับ 2.5 Gigabit Port โดยทั้ง 3 ช่องนี้เป็น WAN and LAN Auto Selection เลยครับ ในอนาคตที่เน็ตไฟเบอร์แรงถึง 2.5 กิกนะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งาน อย่างตัวอย่างนี้เสียบสายแลนเข้าคอมพิวเตอร์พอร์ต1กิกนะ ผมจะได้ความเร็วในการดาวน์โหลดที่ประมาณ 875 ครับ และเน็ต1กิกเหมือนเดิมความเร็วในการอัปโหลดได้ประมาณ 750 ครับ เอาล่ะครับ เรามาสรุปกราฟกันครับ คุณจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าผมใช้ Deco Pack คู่นี้ ในชั้นเดียวกันเราจะได้ความเร็วไปที่ประมาณสัก 680-770 เมกะบิต per sec ครับ ส่วนต่างชั้นเนี่ยอาจจะได้ความเร็วที่ลดลงบ้าง ซึ่งความเร็วนี้เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานทุกอย่างแล้วล่ะครับ ดู YouTube 4K เล่นเกมอย่างไรก็ลื่นไหล ใครอยากใช้ Mesh Wi-Fi ครอบคลุมทั่วบ้านครั้งเดียวจบนะครับ เราแนะนำเลย
ดังนั้นสำหรับบ้านพักอาศัยทั่วไปนะครับ100 กว่าตารางเมตร 200 กว่าตารางเมตร ผมเชื่อว่า Deco X95 เซตเดียวที่เป็น 2 ตัวเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งาน Wi-Fi ครอบคลุมทั่วบ้านแล้วล่ะครับ และทั้งหมดนี้คือ Deco X95 จาก TP-Link ครับ Wi-Fi ครอบคลุมทั่วบ้านแบบ Mesh Wi-Fi จริงๆครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยจะมาพร้อมกับความปลอดภัยที่ครบครันด้วย อย่างไรใครสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สินค้ารับประกันศูนย์ไทยแท้ 100% และเจอกันคลิปหน้าครับกับผมฮัททีพัทรีวิว วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ